วัดห้วยด้วน
มาเปิดกุกันหน่อย ไม่ใช่เซียนดังที่ไหนครับ จ้าวเสือใหญ่ ส.เดชะพันธ์ครับ
เลยครับ
นี่คือแค่ส่วนหนึ่งใช่ไหม
ครับอันนี้เล็กๆน้อยๆครับ
ทั้งหมดมีกี่ร้อยองค์ได้
ก็เป็นร้อยได้พี่อยู่ที่บ้าน
เป็นร้อยเหรอ อันนี้ที่ค่ายนี่คือแค่ส่วนหนึ่งนะ
เอามาเล่นเฉยๆครับหลวงพ่อพัดอย่างเดียวเลยครับ
ส่วนใหญ่หลวงพ่ออะไร ทำไมถึงได้
ชอบครับชอบครับ
ชอบอ่ะ
ก็ หนึ่งคือพี่ขาวสนิทชวนแรกๆก็ ตอนแรกไม่เคยสนใจพระเลยนะพี่
อ๋อ นั่นน่ะสิ
พอได้เข้ามาศึกษาก็โอ้โหหลงรักครับหลงรักหลวงพ่อ
อืม
แล้วก็เริ่มเช่าเช่าเช่า
แล้วประวัติของหลวงพ่อพัดนี่ทำไมคนศรัทธาเยอะหรือว่ายังไงรู้ไหมพอคร่าวๆได้ไหม
ก็ยังผมยังไม่ลึกขนาดนั้นพี่แต่ว่าถือแกท่านก็อายุเกือบจะ100แล้วนะพี่แกท่านยังแข็งแรงมากเลยนะ
อืม อ่า อ่า
ใช่ครับ ผมก็หลงรักตรงนี้ครับแล้วก็ ที่
อืมอืมอืม
หลวงพ่อแกแบบว่า ดูแบบว่าขลังมากนะพี่ผมว่า
อืม
ชอบมากเลยครับ
ที่มีนี่รุ่นอะไรบ้างอ่ะไหนลองเรียกสักองค์สององค์ดิ
อันนี้ตอนนี้ที่ชอบนะพี่
เอาองค์นี้ก่อน
อันนี้เป็นรุ่นนี่เลยครับพี่ รวยทรัพย์ครับเนื้อเงิน
หลวงพ่อพัดรวยทรัพย์เนื้อเงิน
ครับผม
อันนี้ได้มาจากไหน
ก็เช่ามาจากในเพจในกลุ่มวัดครับ
อ๋อโอ้ขนาดนั้นเลยนะ
พวก พวกพี่
หมดไปกี่แสนแล้วเนี่ยทั้งหมดที่บูชาพระเป็นร้อยองค์เนี่ย
ก็น่าจะถึงนะครับแสน
เป็นแสนแล้วนะโอ้ขนาดนั้นเลยนะเริ่มเข้าเส้นดิ
ครับ เป็นหมื่นเป็นหมื่นเป็นแสน
เรานี่เชื่อคนง่ายเหมือนกันนะขาวสนิทเนี่ย
ครับ ครับ
พาเราเข้าสู่ทางนี้ใช่ไหม
ครับแล้วก็ ผมได้มาไม่ใช่ว่าผมเก็บอย่างเดียวนะพี่ผมปล่อยด้วยครับ
อ่า อ่า
ก็ใครอยากได้ก็แบ่ง แบ่งด้วย
ก็แบ่งบูชาเหมือนกันปล่อยเหมือนกันเคยปล่อยได้องค์มากสุดเท่าไหร่
ครับ ครับ มากสุดก็5-6 พัน
บูชามาเท่าไหร่เช่ามาเท่าไหร่
เล่น เช่ามาก็5,000ครับ
อ๋อได้กำไรนิดๆหน่อยๆแล้วมีองค์ไหนแนะนำพี่อีกอะ
ก็กำไรนิดๆหน่อยๆ500-600 ก็เอา ก็ ตอนนี้ที่ผมชอบก็มีรุ่นเนี้ยพี่มหาเวท
มหาเวทเหรอโอ้ยโหชอบเหมือนกันเลยเวทเนี่ยมหาเวทอ่ะขอดูหน่อยอันนี้หลวงพ่อพัดเหมือนกัน
ครับ ก็ จะประมาณนี้พี่ นี่ครับ
อันนี้
อันนี้เลข
รุ่นมหาเวทยังไม่เห็นเลย
อันนี้เลขตองหนึ่งพี่
อันนี้อะไร
มหาเวทเหมือนกันนะพี่
อ๋อแล้วดูข้างหลังสิ
อันนี้เหรียญน่าจะเหรียญนี้ครับที่พิเศษ ก็คือเลขโค้ดตองหนึ่ง
เลขโค้ดเป็นเลขตองหนึ่ง
ครับผม
เออก็มีองค์เดียวแหละที่เป็นเลขตองหนึ่งสวยอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมีองค์ไหนอีกสักองค์หนึ่งเฮ้ยอันนี้ก็สวย
เนี่ยพี่ เนี่ยครับ บ้า
เอออันนี้ก็สวย
บ้ามากเลย นี่พี่
อืม โอ้โหเพียบเลย
ครับมีแต่
นี่เปิดกูแค่ส่วนหนึ่งนะ
รุ่นนี้อย่างเดียวเลยพี่ตอนนี้
ส่วนใหญ่เน้นหลวงพ่อพัด
ครับ
80% ได้ไหม
ครับใช่ครับ
80%
90
90% หลวงพ่อพัดหมดเลยนะ
อุ้ย ครับนี่ครับ
ข้างหลังเป็นอะไรครับข้างหลังเหรียญ
เป็นน่าจะเป็นท้าวเวสครับ
ท้าวเวสสุวรรณ ถ้าเป็นเสือคาบดาบตัวนี้หายากก็ใช่ไหม
ก็ใช่ครับราคาก็แรงด้วยครับ
เออ พี่ชอบเหมือนกันไม่รู้ไม่คิดว่าจะเจ้าเสือจะเข้าเส้นขนาดนี้พี่เห็นจาก Facebook ของน้าเสมบ้านพลเมืองดีมา
ครับครับ ครับ ก็มีนิดหน่อยครับ
นี่อันนี้น่าจะไม่ใช่นิดหน่อยละ
จริง
นะครับเป็นร้อยนี่คือแค่ส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ ครับผม
นี่กองเชียร์เพียบเลย นี่กองเชียร์เหล่านี้เนี่ยคือไม่ได้มาดูพระนะครับจะมาดูว่าจะขโมยองค์ไหนดี นะครับเดี๋ยวคืนนี้รอเจ้าเสือใหญ่
ครับ หลับ
หลับก่อนนะครับ
นั่นนี่พี่หายก็ไม่รู้นะว่าหายหรือเปล่า เยอะเกินครับ
เอาถือให้พี่หน่อย เห็นหน้าพี่กับเจ้าเสือใหญ่ไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นสองคนเลยไหม
เห็น
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มายืนเกะกะอยู่ตรงเนี้ยอันไหนชอบที่สุดตอนนี้
ครับครับผม
อันนี้คือชอบที่สุดนะครับ แต่ส่วนใหญ่เน้นหลวงพ่อพัด 90% ข้างหลังเป็น
ครับ เป็นพระอันนี้ครับ อะไรนะ
นาคปกเหรอ
ครับน่าจะหน้าปกหน้าปกใช่
นาคปลกนาคปลก เกือบไปแล้ว
ครับ
ก็เปิดกุเจ้าเสือใหญ่นะครับ เน้นไปที่ส่วนใหญ่คือหลวงพ่อพัด
หลวงพ่อพัด ครับ
วัด
ห้วยด้วน
ห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์
ครับผม
นำมาฝากกันนะครับเดี๋ยวดูว่า
ครับ
ความชอบนะเป็นความชอบนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก่อนขึ้นชกช่องเจ็ดสีอาทิตย์นี้ก็อย่าลืมขอบารมีของหลวงพ่อพัด
ครับผม
นะครับโอ้โหของแรงของหลวงพ่อพัดอ่ะ แก้วน้ำตกเลยเอาขอบคุณครับ
ครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่ปิดเอง